กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้า
วันนี้เราจะพาไปพบกับเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ได้รับรางวัลด้านการส่งเสริมและสร้างสวัสดิการชุมชนที่จังหวัดปทุมธานี
น
ปกติแล้วนะคะกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยของอำเภอคลองหลวงเรานะคะก็จะมีทั้งที่เป็นกองทุนหมู่บ้านนะคะแล้วก็ที่อยู่ในชุมชนนะคะซึ่งในกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้านนะคะแล้วก็ในชุมชนเมืองอีกนะคะปีนี้นะคะเราได้รับรางวัล เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองดีเด่นค่ะอันนี้ก็ต้องต้องบอกว่าเป็นผลจากการทำงานของคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระดับอำเภอทุกๆท่านนะคะที่ พร้อมคือมีใจก็ทำให้เกิดการทำงานที่ ที่มีรูปธรรมชัดเจนนะคะก็มีการเข้าไปแก้ไขปัญหาเข้าไปให้ความช่วยเหลือเข้าไปช่วยพัฒนากับกองทุนหมู่บ้านนะคะในแต่ละหมู่บ้านที่ที่ เกิดปัญหาหรือว่าต้องการที่จะพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเนี่ยกรรมการก็เข้าไปดูแลนะคะแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุน
ครับจุดเด่นของอำเภอคลองหลวงเรามี คณะกรรมการที่เข้มแข็งเวลา กองทุนหมู่ใดที่มีความประสงค์ที่จะให้ไปช่วยเหลือของคณะกรรมการเครือข่ายของเราก็ได้ไปช่วยเหลืออยู่ตลอดข้อสองเรา มีที่ทำการกองทุนหมู่บ้านโดยสนับสนุนโดยนายอำเภอคลองหลวงที่ให้ห้องทำการที่อำเภอคลองหลวง ครับข้อสามครับเรามีเจ้าหน้าที่พนักงานประจำทำงานอยู่ทุกวันข้อสี่สวัสดิการกองทุนหมู่บ้านไว้สำหรับรองรับสมาชิกที่เสียชีวิต
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคณะกรรมการเครือข่ายทุกคนเนี่ย มีความรักสามัคคีพร้อมใจกันที่จะเดินไปด้วยกันก็เลยทำให้เครือข่ายระดับอำเภอของเราเนี่ยเข้มแข็ง